แฟนนะคะ วันนี้มา follow up ประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ
นี่ไง ที่เขาเปิด
ก็
อันนี้คือกระโหลกใช่ไหม
ชอบมากพี่เจน
ใช่ค่ะนี่คือ
คือแบบ
ที่มันบุบลงไป
ดีจริงๆ ก็คือฝากถึงนะคะ ถ้าใครอยากเลาะสารเหลวนะคะหมอกีชาเท่านั้นค่ะ
ไม่บอกเดี๋ยว
ที่แบบว่า เลาะออกหมดเลาะออกจริงเปิด
พี่ดูขอดูมิจิหมอมันตรงเนี้ย
เลาะออกที่แบบ
มิจิหมอ
มีจริงมาก
ไม่ใช่ เมื่อกี้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
จีนี่เหรออ๋อคนจีนค่ะ
บ๊ายบาย วันนี้ก็มาถอดแมสค่ะ ประมาณ 25 วันแล้วค่ะ ผลพอใจคือชอบมาก แบบสวยจบครบที่คุณหมอกีชาตินะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่เจนะคะ และขอบคุณพี่กี้นะคะ ที่ดูแลอย่างดีเวอร์ ขอบคุณคุณหมอกีชาติด้วยนะคะ ที่แบบ ประทานให้แบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดช ชอบมากค่ะ ที่นี่มีจริงเวอร์
หลังจากทำโบนซีเมนต์เลาะสารเหลวที่หน้าผากนะคะ 7 วันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เคสนี้ก็จะเขียวๆช้ำๆนิดนึงนะคะ ลงเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะ
แต่หน้าผากแข็งแล้วเนอะแต่เนอะ
แข็งเลยมามแล้วค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็แบบว่าทรงสวยขึ้นนะ ข้างๆก็ลาดลงโหนกแค่ตรงกลางนะคะ
ตรงกลางค่ะ
แล้วก็เคสนี้ก็เย็บแม็กนะคะ โอเค
เย็บแม็กค่ะขบวน
เป็นไงเจ็บกี่วันคะแฟร์
เจ็บแค่วันเดียวเองค่ะมาม
วันเดียวเหรอ
วันเดียวเลย
ก็ทำงานได้เลยใช่ปะ
อุ้ย ทำวันที่ 3
เออทำวันที่3โอเคค่ะ เอาวันนี้แฟร์มาทำอะไรบ้างนะคะ
ขูดสารแล้วก็เสริมซีเมนต์ค่ะ
ดาราสาวนะคะ
ช่องไหน
สวยๆปังๆนะ ช่องหนึ่ง โอเคค่ะไว้สวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ